สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ้เดือนแยกข้าวหลาม Officail ค่ะ วันนี้ไปทางไปทาง ชัยภูมิจ้ะพี่น้อง อำเภอภูเขียว เดินทางจาก โคราชจ้ะพี่น้อง โคราชจะไป แยกข้าวหลาม
So they say It's on the sand and sand and sun
เข้าใจแล้วเนี่ย
นี่ละมันซองกันได้น่ะ
เที่ยงข้อแล้วเตี๋ย
อืม
อ๋อเร็วเถอะ
บ่ช่องทาง
มองใครมั่มมันเตี๋ย
ใกล้ฮอดมาทางหลวงช่อง
ปลายทางปลายทาง
เออ
ตั้งกล้องบ่อยู่
ต้มต้มเบบี้
ขับช้าๆนะเฮียนะ
เอาซ่าๆดิ
ขับช้าๆมีด่านตรวจ เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อปู่พ่อตาปกปักรักษาลูกหลานให้ถึงบ้านปลอดภัยด้วย ทำไมมันตั้งไม่อยู่ล่ะเฮีย สงสัยมันจะชำรุดแล้ว
โซดิโซ เออ โอ้ น้องนาง ทำให้ชายล้มลง
ผู้ไปอัน กรุงเทพเป็นอะไรเนาะ ด่านตรวจจ้ะพี่น้อง ด่านตรวจ
ด่านตรวจนะ นะครับ ครับผม
เห็นเห็นด่านแล้วฉันทำไมฉันใจหาย
เห็นภาพเลย
อ่อนซ้อนไปอย่าสีบางเดี๋ยวพี่ ใจหายวาบวาบเลยไม่รู้เป็นไร ฮอดแก้งคอแล้วจ้ะพี่น้อง ลัดมาบ่ไก่แต่ว่า
อีกสองร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
ผู้ถี่หรือยังช่างใหญ่ <laughs> จำทางกลับบ้านไม่ได้ สมองเบลอร์ช่างใหญ่สมองเบลอละ
วิ่งตรงต่อไปแล้วใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้าย
ใช่พอ
เอา
ใช้สองช่องทางซ้ายใช้เพียบเบียดซ้าย
มั่มไหมเนาะ
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้าย
บ่ไก่เลยล่ะเนาะ
ไหนเอามาทางลัดไหนวะ มันลัดพี่แม่เนาะทุกคนเขาลัดขอนสว่างเนาะ
ขับต่อไปอีกสามสิบเอ็ดกิโลเมตร
โอ้ย คนมาแต่ นั่นเนาะ บ่ได้ลัดทางนี้บ่ได้
ฮอดตลาดแก้งคอจ้ะพี่น้องจะถึงตลาดแก้งคอ แก้งคอแล้วก็ ภูเขียวเด้อจ้ะพี่น้องใกล้ฮอดแล้ว ขับรถชั่วโมงกว่าๆก็ถึงบ้านแล้ว นี่เป็นตลาดแก้งคอจ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศยามเช้า
อืม
โอ้ <laughs> มือไม่นิ่ง มือไม่นิ่งเลย เอาก็ตากแดดตากแดดมัน แก้วสะเพา
เออนา
อากาศหนาวๆเลยจ้ะพี่น้อง
จบ
ชมบรรยากาศ ริมทาง ไปทางโคราชมาภูเขียว นี่ฮอดตลาดแก้งคอจ้ะพี่น้อง เข้าตลาดสดแก้งคอ ก่อนจะถึงภูเขียว แก้งคอเรากับภูเขียวจ้ะพี่น้องวันนี้ ถึงบ้านเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม ตลาดสดแก้งคอ
โอ้ยละมาตัวละมาตัว ละมาตัวละมาตัว
โอ้หนาว
ตัว
หนาวอะไรอย่างนี้ บัดได้เสื้อนั่นแล้ว มาใส่นี่กล้าใส่
อืม อืม
<laughs> ฉันยืดเลย
อันนั้นไว้เป็นกำลังใจเตี๋ย
แมน
อันนี้ไว้หลอกลวง
<laughs>
ไม่
มีการหลอกลวงอีก
อืม ไม่ใช่หลอกลวงหลอกตา
ภาพลวงตาเนี่ย นี่จ้ะ แก้งคอ ตลาดสดแก้งคอ แก้งคอนี่เป็นอำเภออย่าง
จังหวัดชัยภูมิอำเภอแก้งคร้อ
อำเภอเกเป็นอำเภอดิ
อืม
จังหวัดชัยภูมิเหมือนกันจ้ะพี่น้อง โอ้มือไม่นิ่งเลย มือเจ๊เดือนไม่นิ่งเลย เที่ยวเป็นตะคริวเรื่อยจ้ะพี่น้องจับกล้องไม่
ตัวกว่าน้อยตัวละสองพันห้า แต่ตัวนักขายแม่มันก็ได้ เกิดมาเป็นสัตว์นี่ก็โอ้ ตายขนาด
ฉันทำไม่ลงเลย
อืม
ฉันทำไม่ได้ รถติด รถติด
เออ
จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากช่องเจ้เดือน แยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะ พาชมบรรยากาศกลับบ้านจ้ะพี่น้อง พาชมบรรยากาศทางกลับบ้านไปภูเขียวจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ
ตัวนี้เอากาวตาสร้างติดไปเลย
โอ้
ติดได้แล้วไป